Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือกันนะครับ โดยใน อี พี นี้ผมจะมาเปรียบเทียบข้อมูลของมือถือจากค่าย iQOO นะฮะ นั่นก็คือ iQOO 12 แล้วก็ iQOO 12 Pro นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือทั้งสองรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลเปรียบเทียบกันเลยครับ ไป เป็นไงบ้างครับผู้ชมสำหรับ iQOO 12 แล้วก็ iQOO 12 Pro เนี่ยดูเพลินๆเหมือนจะไม่ต่างกันเลยใช่ไหมฮะ แต่จริงๆมันมีความต่างกันนะฮะ โดยรูปร่างภายนอกนะผมสิ่งที่มันต่างกันเลยก็คือหน้าจอนี่นะครับ เพราะว่า iQOO 12 นะผมจะเป็นหน้าจอแฟลตส่วน iQOO 12 Pro เนี่ยจะเป็นหน้าจอที่มีขอบโค้งทั้งสองด้านนะฮะ นอกจากลักษณะของหน้าจอที่ต่างกันนะฮะ คุณสมบัติของหน้าจอก็ต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า iQOO 12 เนี่ยจะให้ความสว่างทั่วไปนะครับผมมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย nit ส่วน สิบสอง Pro นะครับผมจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย nit ความละเอียดหน้าจอก็ไม่เท่ากันนะฮะ iQOO 12 นะผมให้ความละเอียดหน้าจอมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค นะครับ ความหนาแน่นของพิกเซลจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง พี พี ไอ ส่วน iQOO 12 Pro นะผมให้ความละเอียดหน้าจอมาอยู่ที่ สอง เค นะฮะ ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเจ็ด พี พี ไอ นะฮะ นอกจากนี้นะครับผมหน้าจอของ iQOO 12 Pro เนี่ยยังเป็นหน้าจอแบบ อี เซเว่น ด้วยนะฮะ ต่อมานะครับสิ่งที่ต่างกันนั่นก็คือความจำภายในนะครับ เพราะว่าแรมของ iQOO 12 นะผมจะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสอง กิกะไบต์นะฮะ แล้วก็ไปท็อปอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์ ส่วน iQOO 12 Pro นะมีแรมอยู่เพียงขนาดเดียวนะผมนั่นก็คือ สิบหก กิกะไบต์นะฮะ และสิ่งที่ต่างกันต่อมานะครับผมนั่นก็คือเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ หากมองจากสเปคนะครับผมทั้งคู่ก็สามารถสแกนลายนิ้วมือที่ใต้หน้าจอได้เหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหมฮะ แต่สิ่งที่ต่างกันเลยนะคือ iQOO 12 Pro นะครับผมรองรับ Ultrasonic นะฮะ ส่วนของ iQOO 12 ไม่มีนะครับ แบตเตอรี่ก็ต่างกันเช่นเดียวกันนะฮะ เพราะว่า iQOO 12 Pro เนี่ยให้ขนาดแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ส่วนของ iQOO 12 เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ พันแปดร้อยแปดสิบ แล้วก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ นอกนั้นนะครับสเปคทุกอย่างก็เหมือนกันหมดนะครับ ใครที่รอมือถือรุ่นนี้นะผมก็รอกันได้เลยนะครับ น่าจะเข้ามาในประเทศไทยเร็วๆนี้นะฮะสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย